ชาวบ้านทุ่งนางดำอำเภอคุระบุรีได้เฮภายหลังจากผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาคนใหม่ได้หนุนการขยายเขตไฟฟ้าสู่พื้นที่หลังจากต่อสู้มากว่า ยี่สิบ ปี แกนนำกลุ่มชาวบ้านทุ่งนางดำตำบลคุระอำเภอคุระบุรีได้ร่วมกันเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวภายในที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลคุระอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาภายหลังจากที่ได้เดินทางเข้าพบนายธำรงเจริญกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาคนใหม่เรื่องการขยายเขตระบบจำหน่ายไฟฟ้าเข้าพื้นที่บ้านทุ่งนางดำทั้งนี้สืบเนื่องจากบ้านทุ่งนางดำปัจจุบันมีราษฎรอาศัยอยู่จำนวน เจ็ดสิบ ครัวเรือนประมาณ สองร้อย คนแต่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ทั้งที่อยู่ห่างจากถนนเพชรเกษมเพียงเจ็ดร้อยกว่าเมตรทำให้ราษฎรในหมู่บ้านมีความลำบากและสูญเสียโอกาสในการดำรงชีวิตค่อนข้างมากตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่โดยแกนนำชาวบ้านได้มีการผลักดันเรื่องนี้มากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว โดยแกนนำกลุ่มชาวบ้านได้เปิดเผยว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้ประสานให้ท้องถิ่นจังหวัดพังงาและองค์การบริหารส่วนตำบลคุระดำเนินการจัดหางบประมาณดังกล่าวโดยการเรียกประชุมสมัยวิสามัญและบรรจุเรื่องงบประมาณสมทบเข้าสู่วาระการประชุมเพื่อขออนุมัติจากสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคุระหากองค์การบริหารส่วนตำบลคุระไม่มีงบประมาณรายจ่ายประจำปีก็สามารถเรียกใช้งบจ่ายขาดเงินสะสมนำมาตั้งเป็นรายจ่ายเพิ่มเติมได้